ล่างเลยจ้ะ ของจริงเขาไม่ต้องพูดเยอะนั่งวิเคราะห์อยู่นี้สามมาแน่นอนสามมาแน่นอน แล้วสามก็มาจริงแต่สูตรนั้นหลุดแล้ว สูตรเด่นบนแปดเก้าศูนย์แล้วผมก็ให้ดูตั้ง สี่พัน คน ผมบอกแล้วว่าผมมีสัญจรข้อมูลสัญจรกำแพงเพชรไหมพี่ดู ออกเต็มๆเลยครับไม่ตรงๆไม่ต้องกลับเลยเลขสามเจ็ดน่ะแล้วผมฟันสามไง แล้วสามเจ็ดผมก็อยู่ในชุดผมแบ่งปันให้ตั้งแต่วันที่แปด ผมไม่เห็นคอมเมนต์หรอกนะ ไม่ต้องพูดเยอะไอ้พวกที่ว่าเอ้ยโน่นนี่นั่นน่ะเป็นยังไงล่ะ เออปากปากไม่ว่าแต่เอามือเอาเท้าลาน้ำ ก็สมควรแหละ ปากไม่สร้างสรรค์เที่ยวบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เขาได้กันบนล่างเขาได้กันตึมๆครับเขาได้กันเขาได้กันมามืดเข้ามาหกรอบแล้วพี่เอ๋ย นี่พาดูปู่ แล้ววันนี้ผมจะบอกพี่นะผมมาขอปิงปองปู่เนี่ย ผมได้ปิงปองสี่ห้าหกนะผมมาขอปิงปองส่วนตัวนะ ผมก็เลยไปซื้อสี่ห้าอีก วันนี้ผมได้ทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วผมถูกลอตเตอรี่อีกสิบผมถูกลอตเตอรี่อีกหกใบวันเนี้ย พาดูปู่พี่เนี่ยผมมาขอปู่เนี่ยเนี่ยผมมาจับตรงนี้เลยแต่ผมขอส่วนตัวผมจับได้สี่ห้าหกถ้ามันออกสี่ห้าหกนะ ผมได้เยอะ แต่มันออกหนึ่งสี่ห้าเห็นไหมหนึ่งมาแล้วอ่ะหนึ่งมัน หนึ่งมันมาให้เราเห็นแล้ววันนี้เห็นไหมหนึ่งออกมาแล้วครับ หนึ่งมาหลักร้อยแล้ว แล้วรอบหน้าเลขสัญจรกำแพงเพชรน่ะเลขออกหมดแล้วครับสามเจ็ดกับห้าสี่น่ะ เลขสัญจรกำแพงเพชรออกหมดแล้วครับรอบหน้าน่ะไม่ออกหรอกเลขไม่ออกหรอกเลขสัญจรน่ะ ไม่ออกแน่นอนเพราะว่าวันนี้มันออกแล้ว พาดู อุ้ยองค์แม่ย่านี่สวยมากเห็นไหม เห็นไหมผมบอกพี่แล้ววันนี้สามกับสี่วิเคราะห์เฉียบวะล่ะผมบอกแล้ววันนี้ศูนย์ไม่เด่น ศูนย์กับเก้าไม่เด่นแต่มาเมื่อคือเลขสี่ แต่ผมไม่ได้เน้นสี่ห้าเพราะผมไม่ชอบแต่ผมก็เขียนให้ในใบสีขาวอ่ะสี่ห้าแต่ผมไม่ได้วงผมชอบศูนย์สี่ เก้าสี่หกสี่แล้วก็ ศูนย์สี่ที่ผมชอบอ่ะที่ผมบอกพี่ไปอ่ะแล้วก็ตอนที่ผมไลฟ์สดอ่ะมีพวกปากเน่าปากหนอนเที่ยวมาบอกว่าวิเคราะห์ให้หลายตัวไม่เข้าหรอกเป็นยังไงกระแทกหน้ามึงไหมล่ะเออสะใจมาก มือไม่พายแล้วเอาเท้าน้ำเอาเท้าลาน้ำ บล็อกผมบล็อกไปแล้วครับพวกที่ ให้ดูแม่ย่า อันนี้ยามค่ำคืน แม่ย่านี่จะเด่นมาก องค์ปู่พญานิลการนี่จะเป็นองค์สีดำครับจะไม่เด่นแต่แม่ย่านี่สวยมาก เด่นสวย เห็นไหมสวยไหม รอบหน้าสัญจรกำแพงเพชร อันนี้จะเป็นองค์ปู่ศรีสุโธครับ แต่สวยสุดเนาะคือแม่ย่าสวยมากยิ่งไฟสะท้อนนะยิ่งสวย อ่ะให้ขอพรแม่ย่า แม่ย่านี่สวย ของจริงเขาไม่ต้องพูดเยอะหรอกพวกที่ชอบว่าผมมาเป็นยังไงล่ะ ไม่มี เลขออกมาไม่มีสักคนหนึ่งครับที่บอกว่าหลังออก เออเพราะของจริง เออ ไม่เห็นคอมเมนต์แล้วตอนเนี้ยไม่มีสักคนหนึ่งครับที่บอกว่าหลังออกอ่ะ ทำให้ดูแล้วไง ระดับประเทศแล้วไง แล้วไม่ใช่รอบนี้รอบเดียวครับมามืดเข้ามาหกรอบแล้ว ตอนนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะมันค้าง พี่ได้ยิน โทรศัพท์ผมเอามาเครื่องเดียว ผมไม่เน้นสี่ห้าแต่ว่า ผมอ่ะเล่นผมรูดเลยพี่ผมรูดสี่แล้วช่วงที่ผมไลฟ์เสร็จใช่ไหมแล้วผมกลับผมมาบ้านเนี่ยผมขับรถมาบ้านผมมาขอปู่ มาจุดมาจุดธูปบอกกล่าวปู่บอกว่าขอให้เลขปังวันนี้แล้วผมก็จับปิงปองปู่ผมได้สี่ห้าหก เป็นเลขที่ผมไม่ชอบหรอกสี่ห้าเพราะผมเป็นคนผมไม่ชอบมากเลขสี่ห้าแต่ผมก็ซื้อ ผมก็ได้บนล่าง กรุบกริบหวานหวานพี่ แต่สามเจ็ดนะผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วผมชอบสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ สามนะผมสามนะผมซื้อที่ผมที่ผมให้พี่ไปนั่นแหละ สามหนึ่งผมซื้อร้อยเดียวกับสามห้าผมไม่ชอบผมก็ซื้อน้อย ดูแลเองครับเพราะมันอยู่ตรงข้ามกับบ้านผมไง บ้านผมนู่นอยู่ฝั่งนู้น บ้านผมจะอยู่นู่นอยู่ฝั่งตรงข้ามนะที่ที่มือผมชี้ไว้น่ะ
อืม ใส่เกลือเตะไปเหรอคะเนี่ย
ไอไอ สัญจรกำแพงเพชรนะครับพี่รอบเนี้ยทำได้นะแต่ไม่รู้ว่าจะจะเอาไหมพี่ตัวไหน วันนี้นั่งทำเสร็จแล้วเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วย สัญจรกำแพงเพชรหนึ่งธันวาเนี่ย สี่ห้าหกมาแน่นอนแต่ไม่รู้จะมาตัวไหนแต่ ถ้าใครดูไลฟ์สดวันเนี้ย ลอตเตอรี่ขายแล้วอ่ะไปซื้อไว้ สี่หกกับห้าห้า เลขนะ ลอตเตอรี่สี่หกกับห้าห้าหรือว่า เว็บเปิดหรืออะไรเปิดซื้อไว้เลยห้าห้ากับสี่หก สี่หกหกสี่แล้วก็ห้าห้าซื้อลอตเตอรี่ไว้ อ่ะมีเลขธูปด้วยวันนี้ ไม่รู้เข้าไม่เข้านะ
ดูแลกินมีอะไร แกงส้ม
อ่ะอันนี้คนใต้ร้อยชัดเจนอ่ะ <laughs> ผมยังนี่นี่แหละใต้แท้ครับเออ
ใส่พริกมะนาวใส่ปลาส้ม
คนสุราษฎร์ครับคนคนคีรีรัตน์
คีรีรัตน์มีเขามีป่าไม่มีคำว่าเมืองครับเถื่อนนะครับผมเถื่อน
สองพันสี่ร้อยคนดูพี่อ่ะ เตรียมตัวแคปมีเลขทูบด้วยวันนี้เป็นเลขเบิ้ล เออเลขเบิ้ลครับ พี่เอกหนูรอตัวฟัน หนูจะวิ่ง หนึ่งพัน แปดครับวันนี้ฟันเลขแปดพี่ ถ้าไม่ชอบถ้าไม่ชอบแปดฟันเล่นเลขศูนย์ เนี่ยมีผมจะบอกพี่นะมีสามตัวให้พี่เลือกวันเนี้ย แต่ผมคัดไม่พี่วันเนี้ยแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์แต่วันนี้ฟันแปดครับแต่จะมาแปดตัวไหนผมจะเจาะเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่ว่ามีสามตัววันนี้มีแปดมีศูนย์มีเจ็ดแต่ฟันแปดครับ หรือถ้าพี่ว่าผมศูนย์พี่ก็ซื้อศูนย์ไปแต่ถ้า อันนี้เลขเบิ้ล นั่นแหละนี่แหละใต้แท้ ย่าแหล่เลย <laughs> ไม่ต้องดูหรอกพี่
อะไรอ่ะคุณตะเลน่าตลอด
อืม
เดี๋ยวมาไปตบเด็กข้างนี้ก่อน
อืม
พอดีเขาบอกให้ไปช่วยตบ
อ่ะ แคปตำราพี่วันนี้ให้เบิ้ลแปดแปดเลยถ้าชอบจัดเลยนะเห็นไหม ไม่มีคำมือในโลกหรอกผมทำวันนี้ได้แปดกับศูนย์วันนี้อัดหนักแปดศูนย์กับหนึ่งศูนย์พี่อัดไปเลย อัดไปเลย อัดไปเลยอัดทุบหนักๆนะแล้วผมบอกเลยว่า หลายบ้านอั้นแน่นอนเพราะว่ารัฐบาลผมเข้าบนล่าง ถ้าพี่ไปซื้อบ้านนี้นะอาจจะไม่อั้นพี่ไปซื้อเลยสองตัวนี้นะพี่จะซื้อก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้นะเพราะว่าวันนี้เก้ามันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่สำหรับผมนะแต่วันนี้ผมเจาะให้มีแปดเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็เบิ้ลแปดแปดเป็นตัวอัดเลยแล้วก็ศูนย์จะมีหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์เจ็ด แล้วก็ผมไม่เอาเก้าศูนย์ผมเอาเก้าเจ็ดใส่แทนนะครับเออ เลขรองจะมีแปดศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์แปดนะครับพี่ แคปเลย สองพันสี่ร้อย คนดูเลขระวังจะมีเก้าหนึ่งกับหนึ่งเจ็ด แคปครับจึ๊ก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  ไม่ผมก็งงคนเราอ่ะไม่ชอบกันก็ไม่ต้องดูแค่ปัดผ่านแค่นั้นพิมพ์ทำไมล่ะเออมันมันสอบมารยาทของคุณอะไรเออ พ่อแม่เขาสอนมาดีเขาก็จะไม่มาพูดเขาจะไม่มาโวยวายเขาก็จะไม่มาแบบเขาเรียกอะไรนะ ไม่มาว่าคนอื่นหรอกเราไม่ทั้งทั้งที่เราก็ไม่รู้จักกันครับผมยังไม่รู้จักเลยว่าเขาเป็นใคร อ่ะ วันนี้ขอให้โชคดีนะครับสำหรับเลขที่ผมแบ่งปันให้ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเลขเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ถ้าหลุดไปหลุดเฟล อะไรไปก็ขอโทษขออภัยแต่ผมจะบอกพี่นะถ้าผมหลุดแบบนี้เลขศูนย์ชอบมา หรือพี่ซิรูดศูนย์ <laughs> รูดศูนย์เลยก็ได้วันนี้